พี่แล้วสบาย
ยกมือขึ้น
พี่จะไปกินอะไร พี่จะไปกินตับ ตับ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 ร้องด้วยร้องเพลงด้วยดิ ร้องไงร้องก่อนเลยเดี๋ยวพาไปดูช้าง
สวดมนต์ดิสวดมนต์ดิสวดมนต์ดินี่สวดมนต์ดิให้สวดมนต์ดิ
ชีต้า
ชีต้าเอ๊ะ
เดี๋ยวพาไปดูช้าง
นี่
พาไปดูช้าง
นะโมตัสสะสิ
ร้องเพลงก่อน พี่จะไปกินตับ
พี่จะไปกินตับ
ตับ ตับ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 
กีตาร์นี่
ตับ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 อุ้ย
เอา สวดสวดมนต์ดิ
พาดูชมเทป
สวดมนต์ดิสวดมนต์ดิให้พี่นิกให้พี่นิกสวดมนต์ดิสวดมนต์สวดมนต์
ทำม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 
พนมมือพนมมือ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะมานี่
นี่เห็นวัดไหมเนี่ย
ชีต้า
โอเค
ไม่น่า
พนมมือเร็ว
ไม่น่าเสียเลย
พนมมือเร็ว
ตุ๊กแก
พนมมือก่อนนะโมตัสสะ
นี่ตุ๊กแก
สวัสดีตุ๊กแก
สวัสดีเจ้าแก่สวัสดีเจ้าแก่
สวัสดีตุ๊กแก
ไหนนี่
นี่ตุ๊กแก
ระฆังดังแล้ว
นี่ครับ
นะโมตัสสะก่อนดิ
สวัสดีครับตุ๊กแกเหรอ
เจ้าสวดมนต์ดิเจ้าสวดมนต์ดิ
เฮ้ย
ได้จะตกกันนะ มา
ครับ
มากัน
ตับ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 ไล่ตับตับดิตับตับไล่ตุ๊กแกก่อนตับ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 
มันก็สอนอะไรที่สอนทีนี้เลยด้วย
ตับตับตับ มันก็มันชอบอย่างนี้ไง
นะโมนะโมนะโม
ได้จะโดนนะ
นะโมดินะโมดิพนมมือเร็วพนมมือ
มัว
นะโมตัสสะ
มันจะมัวจะตา
ภะคะวะโต
ตัว
พนมมือดีๆอย่าอย่าเล่นเร็วพนมมือเร็วนะโมตัสสะเร็ว นี่ทำพระทำวัดเร็วเร็ว
จุ
อุ้ยเร็วตุ๊กแกออกมาหากินแล้วนั่น ไม่ยอมร้องเพลงตับก็อดกิน
เร็วพนมมือ
จับจับจับ
พนมมือนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะ
ปะทวะ
โต
โต
อะระหะโต
เวคุระโต
อะระหะ
อาหะ
โต
โต
สัมมา
ชีต้า
เร็วๆ
เรือไปเดียว
ชีต้าชีต้า
สวดมนต์ก่อนสวดมนต์ก่อน สวดมนต์ก่อนสวดมนต์มึงอยู่
ตัว หาหมู
นะโมตัสสะเร็ว
ตับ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 ทำงี้ด้วยทำงี้ด้วยทำงี้ด้วยตับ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 
นะโมกันเร็ว
ไปเที่ยวกันไหมแออีแออีแออีแอ
นะโมเร็ว ยกขาเร็วยกขา
อีแอ
มือ ยกขาแล้วมือ
อีแอ
แย่
แออีแออีแออีแอ
ยกขาด้วย
ไหนอะ เกล เกล
แกน